บักตะวันมันคือเฮ็ดแบบนี้
อ้าวหวัดดีบาด
หาย
หายบาดบาดจะกลางไงวะคอยคอยหายตัวได้หายตัวกินพิซซ่า
บาดหักก็หายตัวได้คือกันบาดแยกร่างอะ ไอชิบหาย
บา
ไปก่อนเด้อ
เด็กดีคอยหายตัว แล้วตัวตัวมันยิ่งเลยตัวผู้ชายมันนะ เข้าไปตรงนั้นไม่ได้แล้ว
บาดวาบมาแล้วตรงนี้
เออ
บาดวาบมาอยู่หม่องนี้ บาดวาบมาอยู่
บ็อกซี่โคล่าครับบ็อกซี่โคล่า ว้าย โอเคเข้า อ๋อคอยเจอก็ตายแล้ว
หรอ
คอยเจอก็ตายแล้วบ้าคอยเจอก็ตายแล้ว วัด
มาอาชีเจอคนตาย
นี่แม่นี่แม่วัดนี่ เนี่ย อือตายที่แง่แกของจริง โถเพื่อน
อ๋อเพื่อนตายที่แงแก
เออ ว้ายว้ายว้ายเออหายตัวก็หายตัวก็เด้อพี่หายตัวก็หาย หายตัวแล้วเด้อไม่อยากเห็น อ้าว อ้าวช่วยฉันดิพี่แม่ช่วยฉัน อ้าว
บ้านเหมือนบ้านได้ยิน
ใครได้ช่วยดูด้วยดูกินกล้วยดูเป็นหลักคา
เอาเสียแล้วเสียแล้วบ้านไปก่อนเลย
ชิบ ชิบหายชิบหายชิบ ชิบมันมีสองตัว สองตัวเลยตัวนี้ก็ตัวผู้ชาย โอ้ฉัน
บ้านเพึ่งวาบมาตรงนี้ บ้านเพึ่งวาบมาตรง
โอ้ โอ้
ไม่ดีไปใส่
โอ้น่ะน่ะโอเคเขาปรับแต่งมาแบบอือหืออเมชั่นโคตรดีอะแต่บาท แต่บาททำให้ผิดเถอะคอยคอยหายตัวกันเด้อคอยหายตัวกันเด้อย้ำย้ำย้ำ
อาซีบ้านเห็นอาซี
ว้าย ว้ายว้าย
บ้านเห็นอาซียำยำยำ
อาบี อาบีอาบีโดนแฮกเกอร์ ว้าโดนแฮกเกอร์โดนแฮกเกอร์อาบี
เสียละเสียละโดนแฮกเกอร์โดนแฮกเกอร์
เฮ้ยตกไปยังตกผู้ชายแบบนี้ข่อยไม่สามารถเลยเว้ย ก็จะมาเต้นแบบ
มันยัด skill ใส่บาดรัวๆเลย
โอเคเคยเห็นมาแล้วมันไล่บาด <laughs> ดูมุมกล้องของบาดอยู่ มันรู้ได้ไงว่าตัวนี้มันตัวว่าว้ายบาดนี้แม่บาดนี้แม่ บาดนี้เถอะนี้เถอะไปไปไป ฆาตกรของแท้นี่ว่า เคยมีแค่สามอันเองเด้
เวลาจะหมดแล้ว
โอ้ โอ้ โอ้ก็ว่าจะเขาไม่ได้เป็นแน่นอน
ไอซี
ครับ
ไม่บีไปไหน
ไม่เบียก็ออกไปขายของ
ขายของเหรอไม่บีไม่ได้ไปเก็บเห็ดเหรอ
แต่แต่บาท ก็ยังคอยดูมุมกล้องของบาทอยู่เลย
ยิงว่ะมันงูนี่
เก้าแปดเจ็ด
หกห้าสี่สามสี่หกแปด มาตรงนับจังสี่ไผพานับจังสั่นเหลง ใจบ่
เอาบาสนะ <laughs> สนะคนเดียว ไอ้คู่คิดอยู่ข้างๆบ้านน้ำ
ฮะ
มีลูกมีอันคู่คิดอยู่ข้างๆอันโตบ้านน้ำมีคู่คิดอยู่ข้างๆลูกบ้านน้ำ
แต่บาทมันเอาออกจังไหนโอเค แต่บาทมันเอาออกจังไหน
นี่แหมมันมีคู่คิดจริงๆนะนี่คู่คิด
บาท เออแต่ขอจะแต่งตัวเป็นเป็นยังไงดี เออ
เฮ้ยสวัสดีอาชี Hi
คอยซื้อตัวนี้ดีกว่าแม่ง เอาเริ่มแล้วบ่
จอนโดจอนโด
อือหือจอโดโอ้โห เขาไปหา
ถ้าเป็นคู่
เอา sniper ยิงมันไม่ได้บ่ บ้านเขาก็อยากจะบอกเอา sniper ยิงมันบ้านเขาอยากจะบอกก็คืออ่ะเดี๋ยวนี้ เอ่อเอา sniper ยิงมันไม่ได้บ่
แป๊บนึงเด้อเดี๋ยวบาดว่าว่าไปก่อน เพราะว่าบาดได้ยินเสียงอะไรนะ
โอ้ยโคตรแข็งอ่ะ โอ้หิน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 
บ้านเห็นหินละ
เกินไปโบบาดเอา
เฮ้ยบ้านเห็นอาซียืนข้างนู่นน่ะ ไฮอาซีไฮ
แต่บาด บาดแม่ของกูคิดบ่
อยู่ไหน พอ พอ
พ่อ
พอของผู้คิด
แต่ผู้คิดน่าสงสารเนาะค่ะพ่อตัวเองเนาะไปเป็นเด็กขอทานไป
เฮ้ยบ้านเห็นมันละ คนไปต่อสู้กับมันน่ะ
บ้านเห็นบ้านตายด้วย
เห็นบ้านตาย บ้านว่าไปก่อนเด้อบ๊ายบาย อาซีอยู่กับเพื่อนไปเด้อบ๊ายบาย
ค่อยค่อยกินค่อยหาตัวกันเด้อบ๊ายบาย วิ่ง อ๋อคอยวิ่งไม่ได้วิ่งเอ้าไอไปตรงนี้ไปไหนชิบหายชิบหาย ชิบหาย ไปอยู่เด้อ
โขน
ถ้าใครเป็นผู้คิดเนี่ยบอกเลยว่าโหดแต่ผู้คิดเนี่ยราคา
เห็นบ้านแล่นไปหมองนั่นแล้วก็อยู่นิ่ง
แต่ผู้คิดนี่ราคาโคตรถูกบอกเลย แต่ผู้คิดเนี่ยเสียงนายว่าตัวมันภาคภาคอย่างวะ
โอเค
อ๋อ
เขาชนะละ
เอิ่มเออ
มีคนนอนหลับไป
แม่ควรจะเปลี่ยนตัวควรจะเปลี่ยนควรจะเปลี่ยนตัว
บ้านเราเน็ตหลุดแน่
เอาพี่ไว้แบบหัวของมัน
เพราะว่าเน็ตหลุด เน็ตก่อยว่าหลุดเด้
เอิ่ม
ใครคว้าใครคว้าเป็นตัวนี้แล้วกันเนี่ยเนี่ย สามารถทำอย่างไรวะ
เอาเพื่อนเพื่อนเน็ตตัว
ปัดก็ยังจะบอกคือเอิ่ม ปัด
ฮัลโหลเพื่อนเอา
เขาจะเป็นตัวเนี่ย อ้าวเหมือนกัน เหมือนกัน เหมือนกัน โอ้ประเทศไทยเนี่ย ประเทศไทยไม่จะหน้าแล้วมันไม่หน้าร้อนโอ้
โอ้โห หน้าหนาวมั้ง นี่มันแมน
นี่มันเป็นความเออเดือดเดือด
ได้ละงัดเกมออกมาแล้ว เล่นเกมอีหยังดีวะ แคทแฟนตาซีดีบ่เนาะ บ่ได้เล่นมานานแล้วเนี่ย
แค่คนแบบนี้เนี่ย
เออเล่นซูเปอร์มาร์เก็ตอันนี้ดีกว่า เอ้ยบ่เล่นบ่เล่นมันอันเล่นกาก โอเคโซล่าสแมัช
บ้านไหนวะเอ่อโลก